ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช็คหลังนะครับ ของอัลติสนะครับ ก็เป็นแนวทางครับสำหรับมือใหม่หรือท่านไหนอยากลองเปลี่ยนเองครับ ว่าเราต้องถอดน็อตตัวไหน ทำอะไรบ้าง ก็บางอย่างผมอาจจะทำไม่ครบขั้นตอนนะครับ อย่างเช่นขึ้นล้อ ขึ้นแม่แรงใส่สามขาเนี่ยผมไม่ทำให้ดูนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาคลิปมันจะได้ไม่ยาว คนดูอาจจะเบื่อนะครับ เราเราก็จะข้ามขั้นตอนทำ จุดที่มันจำเป็นนะครับ อย่างเช่นอ่าขึ้นแม่แรงนะอ่าก็ขึ้นแม่แรงไว้ใส่สามขาไว้ให้ล้อมันลอยนะครับ หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อก็เข้าไปดูเลยครับ ก็ โช็คหลังนะครับ ก็จะมีตัวน็อตยึดอยู่ตรงเบาะนะครับ แน่นอนครับ เราต้องถอดเบาะนะครับ ตัวอย่างตัวนี้เป็นอัลติสนะครับ ก็ทำการถอดเบาะเลยครับ เบาะหลังนะครับ ก็ไม่ยากครับรถแต่ละรุ่น อืม มันมีสลักอยู่ตรงนี้ครับ งัดออกมาเลย อ่า งัดแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา อ่า ตัวนี้เบาะหลังครับ อ่า เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเบาะออกมา อ่า เราถอดเบาะหลังออกแล้วครับ ก็ เบาะหลัง ตรงนั่งครับ แล้วก็จะมีเบาะพิงนะครับ เบาะพิง เบาะพิงก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับ อ่า ดูนะครับ น็อตมันยึดอยู่ตรงไหนก็เป็นสายเบลต์ครับ สายเข็มขัดนะครับ ก็ทำการถอดออกให้หมดเลยครับ ทำการถอดเลย บางอย่างผมอาจจะทำไม่ครบขั้นตอนอย่างเช่น ถ้าเป็นไปได้บางทีเบาะก็บางคนก็ถอดง่ายไม่จำเป็นต้องถอดให้ดูก็ได้ อ่ามีน็อตยึดอยู่ใช่ไหมเราก็ถอดออกเลย น็อตยึดอยู่นะครับอ่าเป็นสายเบลต์ ตัวนี้อีกตัวนึง โอเค ยึดเสร็จแล้วก็เอาสายเข็มขัด เบลต์นะครับห้อยไว้วางไว้ข้างบนเลย ชึบเอาไว้ข้างบนเลย คือมีอยู่ฝั่งนี้อีกตัว เอาไว้ข้างบน เออ เออจะมีน็อตเออเบอร์สิบยึดตัวนี้อีกตัวนึงนะ ตัวไอ ของ เบาะหลังทำการถอดออกเลย อ่ะ เสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเรายกยกเบาะออกนะครับเบาะหลังเบาะพิงข้างหลัง งัดออกมาเลย เออจะไม่มีคนถือกล้องให้เนาะเอองัดออกดันขึ้นนะครับมันจะมีสลักล็อกอยู่ อ่ะดันขึ้นเงี้ยแล้วก็งัดออกมา ออกมาแล้ว อืม โอเค อ่าตัวเห็นนะเบาะหลังออกมาแล้ว ตัวมีสลักล็อกอยู่ น่าจะเป็นสามจุดตรงกลาง นี่มันจะเกาะกับตัวนี้ครับเกาะข้างหลัง หลังจากนั้นเดี๋ยวผมขอทำการเก็บเบาะแป๊บเดียว การยกเบาะเก็บไว้ก่อน อ่ะ ชึบโอ้ย โอเคนะครับ ก็คราวนี้เราจะเห็นซุ้ม โชคครับมันจะอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูเลย เดี๋ยวให้ส่องให้ดู สังเกตดีๆนะครับตรงไอ้ซุ้มที่มันยึดไอ้โชคไว้อยู่ครับ มันจะมีน็อตตัวเมียอยู่นะครับข้างบนจะมีสองตัวครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้มันจะขัน อ่ามันจะคลายไม่ออกครับเราต้องไปคลายข้างล่างครับอย่าทำผิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหัวน็อตขาดหรือเครื่องมือเสียหายนะครับอ่าเดี๋ยวมาส่องดูเลยนี่ ตัวนี้คือ เบ้าโช็คหลังนะครับที่เราจะถอดกัน อ่ามันจะมีน็อตเบ้าโช้คยึดอยู่สามตัวก็คือตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับอ่าข้างนอกเนี่ย แล้วก็จะมีตัวในมองเห็นไหม พยายามส่องให้เห็น มันจะหลบ ไม่รู้ สมาชิกจะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปสังเกตเองครับเนี่ยตัว ตัวที่ผมเอานิ้วชี้ให้ให้ดูอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียสามารถถอดได้ส่วนไอ้ข้างในที่มันติดกับ ล้อครับฝั่งข้างในสุดที่ติดกับล้อนี่เป็นตัวผู้ครับขันไม่ได้ครับเราต้องไปขันข้างล่างนะครับ อ่าสังเกตดีๆนะครับอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย มือผมชี้อยู่เนี่ยคือตัวเมียนะครับกับตัวนี้เดี๋ยวเรามาคลายน็อตออกเลย อาจจะมืดหน่อย เป็นน่าจะเป็นเบอร์สิบสี่ จะเป็นน็อตตัวเมียนะครับ สามารถคลายออกได้ แล้วจะมีข้างในอีกตัวนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถอดข้างล่างเลยครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการขึ้นแม่แรงเนาะ ใส่สามขาไว้แล้วก็ทำการมุดใต้ท้องครับ เพื่อจะไปคลายน็อตอีกตัวนะครับ ที่เป็นตัวตัวผู้หรือตัวเมียหรืออะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าต้องคลายน็อตตัวไหน อ่า อ่า โอเคครับนี่ครับหลังจากที่เรา เอ่อไปคลายน็อตไอ้ตัวเมียข้างบนตรงที่เบาะนะครับ เบอร์สิบสี่ออกสองตัวแล้วครับ แล้วมันจะมีตัว ตัวที่ต้องคลายน็อตข้างล่างนี่อีกตัวนะครับ สังเกตมันจะอยู่ใกล้ๆกับซุ้มล้อนะครับ ฝั่งไปทางล้อนะครับ ตัวนี้นะเบอร์สิบสี่เหมือนกันเดี๋ยวทำการ เอาออกครับ ตัวนี้เบอร์สิบสี่ ปึ๊บ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แป๊บนึงฮะ อืมก็จะมืดหน่อยใต้ท้อง โอเคนี่ครับ โอ้ย จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ยึดข้างล่าง มีตัวเดียวส่วนตัวข้างบนเป็นตัวเมียนะครับ เสร็จแล้วก็ คือ โอ้ข้างล่างจะมืดมาก อ่ะ จะมีน็อตยึดตัวนี้นะครับเอ่อที่เป็นของโชคครับ อ่ะ แล้วก็ทำคลายออกนะครับเดี๋ยว เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สิบเก้าเหรอ ตัวนี้ฮะ ยึดตรงนี้อยู่ โอเคเดี๋ยวทำการคลายน็อตตัวนี้ออก โอเคออกแล้ว ตัวนี้จะมองเห็นไหม หลังจากนั้นให้เรางัดออกนะครับ ใช้เหล็กหรือ อ่าตัว ไอ้ ครีมปากแบนงัดออกนะครับนี่งัดออกถ้ามันยังแน่นก็ให้ทำการเอา เอ่อแม่แรงหรืออะไรครับ ดันตัวนี้ช่วยนะครับเพื่อจะโยกเพราะว่ามันจะขัดรังมันอยู่ นี่ฮะงัดออกมา หลังจากนั้นค่อยๆดึงโชคออกมาครับหย่อนออกมา โอเคออกแล้วเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันเลย อุ๊ย ก็จะออกได้ ตัวนี้ครับ โชค ก็ โอ้ย เยินหมดแล้ว นะฮะ สังเกตดีๆมันจะมีหัวตัวเมียที่เราคลายออกอยู่ตรงไอ้บ่อครับสองตัว ส่วนตัวข้างล่างนี่เป็นตัวผู้ ก้มลงไปคลายออก แล้วก็จะมีตัวยึดไอ้ ฐานโชคอยู่ตัวตัวนี้ หลังจากนั้นค่อยๆหย่อนออกมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโชคกันเลยครับก็ วิธีเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูกันอีกที หลังจากที่เราเอาโชคออกมาได้แล้วครับก็จะทำการเปลี่ยนโชคละ โชคตัวเก่าก็น่าจะเสียแล้วครับเพราะว่าสึกหรอหมดเลย ดูลูกยางนะครับลูกยางตัวนี้ปิ้นเลยเนี่ย เห็นไหมครับโยกเลยเลยแกนหลุดแล้วเนี่ย เออนี่นี่หลุดออกเลยนะเบ้าเบ้าแกนออกหลุดออกแล้วโยกได้นะครับเห็นไหม ส่วนโชคก็น่าจะไปไปแล้วล่ะเนี่ยเรามาเปลี่ยนโชคตัวใหม่กันครับ ตัวนี้ตัวใหม่ เดี๋ยววิธีเปลี่ยนโชคก็ต้องเราต้องกดสปริงไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดีดออกครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมตัวกดสปริงครับ ใช้ตัวนี้กดนะครับกดสปริง ทำการกดสปริงไว้นะครับ ยึดไว้เลย เอา กดสปริงไว้ กดสปริง กดอยู่ไหมกดอยู่ไหม กดฝั่งนี้ แนะนำให้กดสองข้างเลยครับจะได้อยู่ดีๆกดอีกฝั่ง กดสองฝั่งเลย อยู่แล้วมั้ง หลังจากนั้นเราจะคลายตรงหัวน็อต ที่ยึดโชคไว้นะครับเบอร์สิบเจ็ดออก ตายแล้วเกียวหวาน ตอนนี้ติดปัญหาตรงที่ว่าเกลียวมันหวานนะฮะ เกลียวมันหวานมันหมุนตาม มันจะมีน็อตเอ่อมีหกเหลี่ยมถ้ามันหมุนตามมันจะมีหกเหลี่ยมยึดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลายออกอีกที <coughs> ถ้าบล็อกลมยิงไม่ออกนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราใช้บล็อกลมยิงออกมานิดเดียว ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเป็นหกเหลี่ยมนะครับยึดฐานไว้แล้วก็เดี๋ยวเอากุญแจเบอร์สิบเจ็ด ล็อกไว้แล้วก็คลายออกครับ ใกล้ออกแล้ว โอเคหมุนจะออกอยู่แล้ว ใกล้ออกแล้วครับ นิดเดียว โอเคออกแล้ว ดึงออกมาเลยครับคราวนี้ปึ๊บ เบามัน ยางพวกนี้ถ้าเรามีอะไรถ้ามันสึกก็เปลี่ยนนะฮะ สึกหมดละ โอเค ตัวนี้โช้คเก่าครับเสียละ พังหมดละ เดี๋ยวเราเอาโช้คใหม่มาเปลี่ยนเห็นไหมฮะลูกเบ้าแตกหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาโช้คใหม่มาเปลี่ยนกันเลยครับ ก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับมันจะมีร่องสปริงที่มันจะลงร่องมันพอดีอยู่ตรงนี้เว้าตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป เหมือนเดิม ใส่ลูกยางด้วยนะครับ ลูกยาง ปึ๊บ ลูกยางตัวนี้ก็ต้องใส่ให้ให้ตรงร่องมัน เชฟ อ่ะจะมีร่องของมันอยู่ครับ กดเข้าไป ตัวนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนนะครับถ้ามันสึกมากก็เปลี่ยนได้ จากนั้นก็สวมเข้าไปนะครับ จะมีร่องสปริง ฐานสปริงให้มันลงร่องมันครับสปริงเดี๋ยวจะให้ดู นี่นี่ตรงร่องตรงนี้ครับสังเกตนะมันจะลงเว้าตรงนี้พอดีเลยหมุนลงมา จะตกร่องของมันพอดีเลย อ่าเดี๋ยวตกละ